จากคำถามท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ประมาณว่าโดนเซ็นให้ลาออก แต่ได้ค่าตกใจและค่าล่วงหน้าไม่ครบตามกฎหมายแรงงาน เหมือนกับเจรจากันข้ออ้างคลาสสิกเลย จะได้ไม่เสียประวัติ เราก็หลงเชื่อยอมรับทั้งๆที่ถูกเลิกจ้างนะ ไม่ใช่เต็มใจลาออกนะ พนักงานก็ถามว่าแบบนี้ฟ้องได้ไหม ฟ้องได้ เพราะความจริงคุณถูกเลิกจ้าง ต้องจ่ายค่าชดเชย ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าเต็มจำนวน กรณีนี้คุณได้ไม่เต็มจำนวนนายจ้างจ่ายเถอะอย่าสู้ เพราะเอาเข้าจริงๆ คุณมีความผิดคดีอาญาจากการจ่ายค่าจ้างไม่ครบ จ่ายค่าชดเชยไม่ได้จ่าย ค่าบอกกล่าวล่วงหน้า จ่ายเถอะครับ อย่าสู้เลย เลิกใช้วิธีนี้เปลี่ยนวิธีการบริหารดีกว่านะครับ ใครโดนนายจ้างรังแกแบบไหนอีก ลองเล่าให้ Law HRD ฟังด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หากเป็นประโยชน์
ร่วมเรียนรู้เทคนิคในสัมมนาออนไลน์ฟรี เทคนิควางระบบบริหารภายใน กฎหมายแรงงานที่ผู้บริหาร HR ควรต้องรู้ เพื่อไม่เสี่ยงเสียหายผิดกฎหมาย ด่วน จำนวนจำกัด พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ หรือกดตามลูกศรนี้ได้เลย